สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆอยากสนับสนุนทางเรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพพร้อมให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชม สวัสดีครับวันนี้เรามารู้จักกับสัตว์ชนิดนี้กันครับเมียแคท มิแคท ซูริเคต ชื่อวิทยาศาสตร์ Suricata suricatta จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลังชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนาดลำตัวเล็กน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัม 2 ปอนด์ และสูงประมาณ50เซนติเมตร 20 นิ้ว จัดอยู่ในวงพังพรเฮอร์เพอร์สติดีมีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลทรายคาลาฮารีทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา จัดเป็นเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่อยู่ในสกุลซูริเคเทอร์ และแบ่งออกได้เป็น3ชนิดย่อย ดูในตาราง 2 เมียแคทมีอุ้งเล็บที่มีลักษณะโค้ง เพื่อใช้ในการขุด และมีจมูกไวมากมีขนสั้นสีน้ำตาลมีขนเป็นแนวเส้นขนานพาดข้ามหลังอาศัย และหาอาหารในโพรงดินที่ขุดขึ้นโดยอาหารได้แก่แมลงชนิดต่างๆรวมถึงสัตว์มีกระดูกสันหลังตัวเล็กๆอีกด้วยอีกทั้งยังสู้ และกินสัตว์มีพิษต่างๆได้อีกด้วยเช่นแมงป่องตะขาบงูพิษ เป็นต้น มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่บางครั้งอาจมีสมาชิกถึง30ตัว และอยู่ร่วมกับสัตว์ขนาดเล็กชนิดอื่นๆ เช่นกระรอกดินไม่ชอบอยู่กับที่ชอบยืนชะเง้อคอ เพื่อตรวจดู และดมกลิ่นในบริเวณรอบๆจะออกมารับแสงแดดในช่วงเวลาเช้า เพื่อให้ร่างกายอุ่นเมียแคทถือได้ว่าเป็นสัตว์มีประสาทสัมผัส และการระแวดระวังภัยที่ดีมาก โดยเฉพาะเรื่องการรับฟังเสียงจะสามารถได้ยินเสียงในรัศมีถึง 160 ฟุต 50 เมตร และจะอพยพย้ายที่อยู่เมื่อมีภัยทั้งนี้ โพรงของเมียแคทมีความลึกลงไปในใต้ดินโพรงดินที่สร้างขึ้นสามารถเชื่อมต่อกัน ทำให้มีช่องทางเข้าออกมากขึ้น และช่วยให้มีทางหลบหนีเมื่อมีภัยมา เมียแคทจะขยายพันธุ์เมื่อมีอายุประมาณ1 ปีจะออกลูกตามโพรงช่วงฤดูผสมพันธุ์คือเดือนตุลาคม มีนาคมระยะเวลาตั้งท้องประมาณ 11 สัปดาห์ออกลูกครั้งละ 2-5 ตัว เมียแคท เมียแคทเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังน้องอยู่ตระกูลเดียวกับชะมด และพังพอนมีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปแอฟริกาใต้ ลักษณะหัวสั้นน้อง มีจมูกไวมาก และจมูกยื่นยาวเพื่อการดมกลิ่นมีขอบตาดำมีนิ้วเท้า4 นิ้วขนสีน้ำตาลทอง และดำอาศัย และหาอาหารในโพรงดินที่ขุดขึ้นมาเอง ลักษณะ เมียแคทมีรูปร่างเพรียวบางมีหางเรียว และมีขาหน้าเล็กยาวมีกรงเล็บที่ทรงพลังใบหน้ามีลักษณะแหลมมีหน้าผากเป็นรูปทรงกลม มีแถบใต้ตาสีคล้ำมีหูรูปทรงคล้ายพระจันทร์เสี้ยวขน โดยทั่วไปเป็นสีเทาสีน้ำตาลสีน้ำตาลอมเงินมีลายคาดสีเข้ม ซึ่งบางครั้งอาจจะมองเห็นทั่วทั้งหลังมีปลายหางสีดำเมียแคทมีถิ่นอาศัยอยู่ตามพื้นที่แห้งแล้งแถบภูมิประเทศที่มีหญ้าสั้นๆและมีพุ่มไม้เมียแคทวัยเจริญพันธุ์จะอยู่ในช่วงอายุ ประมาณ 18-30 เดือน ตั้งแต่เดือนสิงหาคม เดือนมีนาคมคือช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเหล่าเมียแคท และใช้เวลาในการตั้งท้องนาน 11 เดือนออกลูก โดยเฉลี่ย 3 ตัวต่อครอกอาหารของเมียแคท ได้แก่สัตว์มีชีวิตขนาดเล็กไข่และแมลง นิสัยและพฤติกรรม ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบยืนชะเง้อคอ เพื่อตรวจดู และดมกลิ่นในบริเวณรอบๆจะออกมารับแสงอาทิตย์ในช่วงเวลาเช้า เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นจะอาศัยรวมอยู่กันเป็นกลุ่มบางกลุ่มอาจมีถึง30ตัวบางครั้งอาจพบอาศัยอยู่กับพวกกระรอกและเมียแคทแทง การเลี้ยงดูและที่อยู่อาศัย สถานที่เลี้ยงเมียแคทเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรู้เป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะเลี้ยง เพราะมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างมีความตื่นตัวอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา ดังนั้นควรที่จะมีพื้นที่ให้มันได้วิ่งเล่นรวมไปถึงมีเวลาเล่นกับมันให้มากๆไม่งั้นเจ้าตัวนี้ ก็จะดูร้ายไม่น่ารักอย่างที่เราต้องการยิ่งไปกว่านั้นเมียแคทเป็นสัตว์ที่ชอบการขุดเจาะ เพราะในธรรมชาติมันจะต้องขุดรูเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย ดังนั้นเราควรทำพื้นกรงให้แข็งแรง และควรวางท่อ หรือปล่องที่มีลักษณะเป็นโพรงไว้ในกรง เพื่อให้มันได้อยู่ด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือเมียแคทเป็นสัตว์ที่ชอบแทะ ดังนั้นต้องเก็บของให้ดีๆ เพื่อป้องกันอันตราย และความเสียหายที่จะเกิดขึ้น อาหาร เมียแคทสามารถกินอาหารได้แทบทุกอย่างตั้งแต่ผักผลไม้แมลงรวมไปถึงสัตว์มีพิษจำพวกแมลงป่องตะขาบเป็นต้น แต่เมื่อนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว โดยปกติก็จะให้กินอาหารสุนัขผลไม้หนอนนก หรือแมลงต่างๆที่เราหาซื้อ ได้ตามร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งเจ้าพวกนี้กินอาหารไม่เยอะดังนั้นไม่เปลืองแน่นอน อายุไข เมียแคทเป็นสัตว์ที่มีอายุไขได้ยาวนาน60 ปีทีเดียว แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ผู้เลี้ยงด้วยว่าได้เอาใจใส่ และดูแลทำความสะอาดเขาได้ดีเพียงใด